เครื่องเล่นพังทับคน 9 ผู้เล่นชาวจีนเจ็บ กลุ่มผู้รักความตื่นเต้น 9 รายได้รับบาดเจ็บ โดย 1 รายมีอาการสาหัสจากอุบัติเหตุเครื่องเล่นในงานฉลองที่ประเทศจีน อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นที่งานวัดในจังหวัดกานซู ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน เด็กวัย 9 ขวบและผู้ใหญ่อีก 8 รายถูกบดขยี้ เมื่อเครื่องเล่นเกิดอุบัติเหตุหลังจากเริ่มเดินเครื่องได้เพียงไม่นาน พยานกล่าวว่าพวกเขาได้ยินเสียงดังและเห็นเสาเหล็กพังลงมา เมื่อผู้โดยสารบนเก้าอี้หมุนอยู่สูงจากพื้นประมาณ 15 ฟุต สมาชิกของหน่วยกู้ภัยรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ และสามารถช่วยผู้คนที่ติดอยู่ใต้เครื่องออกมาได้ ก่อนที่จะนำตัวพวกเขาส่งโรงพยาบาล เครื่องเล่นดังกล่าวถูกทำลายทิ้งแล้ว ตำรวจกำลังสืบสวนว่านี่เป็นอีกกรณีหนึ่งของ Made in China หรือว่ามีเหตุมาจากการละเลยความปลอดภัยกันแน่ คุณล่ะคะ คิดว่าสาเหตุคืออะไร อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ